สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูตุ๊กอีกแล้วนะคะ ในวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์นะคะ อาหารดีมีประโยชน์ก็คืออาหารที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้เราเจริญเติบโตสมวัยแข็งแรงนะคะ แต่อาหารที่ไม่มีประโยชน์ก็คืออาหารที่ไปขัดขวางการเจริญเติบโตของร่างกายเรานะคะ เช่นเราอยู่ปสอง เราอายุแปดขวบ เราควรจะสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ สมมุตินะคะ แต่ถ้าเรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เราอาจจะตัวเตี้ย เหลือแค่หนึ่งร้อยเซนติเมตร เหมือนน้องตัวเล็กกลายเป็นน้องตัวเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นคนแข็งแรง เราอยากเจริญเติบโต เราอยากตัวสูง เราต้องเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่มีประโยชน์ เช่น อาหารหลักห้าหมู่นะคะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ก็เช่น อาหารประเภทพวกไขมัน น้ำตาล แป้งนะคะ ของทอด ของมัน ของหวานนี้นะคะ และของเค็ม ของเค็มคืออะไร เกลือใช่ไหม แต่เกลือสมัยนี้มาในรูปของโซเดียมนะคะ โซเดียมอยู่ที่ไหนเยอะแยะเลย โซเดียมอยู่ในขนมขบเคี้ยวกรอบๆที่เราชอบกินขนมซองนี่นะคะ มันจะมีโซเดียม ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็จะมีโซเดียมเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็อาหารที่มันไม่มีประโยชน์ก็คืออาหารแปรรูป เช่น เอ่อ ลูกชิ้น ไส้กรอก ฮอทดอกนี้นะคะ เฟรนช์ฟราย เป็นอาหารแช่แข็ง แล้วก็อาหารขยะ เช่น พิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ เหล่านี้นะคะ เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายสักเท่าไหร่นะคะ กินนะกินได้ กินแล้วเราก็อิ่ม แต่มันไม่ทำให้เราโตขึ้น บางทีเราจะอ้วนขึ้น อันนี้ไม่ได้เรียกโตขึ้นนะคะ แล้วก็อาหารนักเรียนบางคนชอบรับประทานอาหารอย่างเดียว เช่น น้องชอบไข่ทอด น้องก็จะกินแต่ไข่ทอด ไข่ทอด ไข่ทอดทุกวัน กินได้ แต่น้องก็จะได้รับสารอาหารแค่หนึ่งอย่าง แต่ถ้าเกิดน้องเปลี่ยนวันนี้น้องกินไข่ทอด กลางวันกินไข่ทอด ตอนเย็นกินก๋วยเตี๋ยว พรุ่งนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนไปอย่างนี้นะคะ เปลี่ยนเมนูอื่นๆ น้องจะได้รับสารอาหารครบถ้วนนะคะ แต่ถ้าเรากินแค่อย่างเดียวเราก็ได้แค่อย่างเดียวใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คุณครูกับพี่อิ่มจังจะมาสอนนักเรียนนะคะ เรื่องอาหารที่มีประโยชน์กินดีหรือไม่กินดี และพี่อิ่มจังเป็นใครเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องอาหารหลักห้าหมู่กันนะคะ อาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งก็คือโปรตีน โปรตีนก็ประกอบไปด้วยเนื้อนมไข่ถั่วต่างๆนะคะ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ เนื้อนมไข่ อ่า ต่อไปหมู่ที่สอง หมู่ที่สองก็คือคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเป็นประเภทข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ ข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลนี้นะจำง่ายๆนะคะ แล้วก็พวกอาหารเส้นขนมปัง เอ่อขนมจีน เส้นก๋วยเตี๋ยว อย่างนี้นะคะ ต่อไปคือหมู่ที่สามก็เป็นหมู่ วิตามินนะคะ วิตามินก็คือพืชผักต่างๆ ช่วยเสริมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ และก็ต้านทานเชื้อโรคด้วย ผักต่างๆที่เรากินนะ อันนี้อะไรเอ่ย ฟักทอง มะเขือม่วง เอ่อ มะเขือเทศ แตงกวา แล้วก็ผักใบเขียวนะคะ ผักมีหลายสีนะคะ ผักมี สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีม่วง สีขาวนี้นะคะ เป็นผักห้าสีประมาณนั้นนะคะ ต่อไปหมู่ที่สี่ก็คือวิตามิน วิตามินกับเกลือแร่เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมาคู่กันเนาะ อันนี้เขาไม่ได้เขียนว่าเกลือแร่นะคะ แต่คือวิตามินและเกลือแร่ก็จะอยู่ในผลไม้ต่างๆ ให้สารอาหารประเภท ที่มีประโยชน์เหมือนหมู่ที่สามเลย แต่ว่าอันนี้เราจะแยกมันมาเป็นผลไม้ ผลไม้ต่างๆที่เรากินเข้าไป ต่อไป หมู่ที่ห้าก็คือไขมัน ไขมันจากพืชและสัตว์ช่วยให้ความอบอุ่นกับร่างกายให้พลังงานด้วย ไขมันจากพืชเช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำ เอ่อ ไขมันจากสัตว์เช่น เนย น้ำมันหมู อะไรอย่างนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูมีพี่คนหนึ่งมาแนะนำให้เรารู้จักก็คือพี่อิ่มจังนะคะ คนนี้คือพี่อิ่มจัง พี่อิ่มจังจะเป็นคนที่หิวหิวบ่อยมากเลย แต่ว่าพี่อิ่มจังจะเลือกกินอาหารเฉพาะอาหารที่มีประโยชน์เท่านั้นนะคะ หรืออาหารที่กินได้บ้างบางครั้ง แต่พี่อิ่มจังเขาจะไม่กิน อาหารที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะคะอามาดูซิชิ้นที่หนึ่งที่พี่อิ่มจังจะบอกเราคืออะไรเอ่ย อันนี้คือ ถั่วนะคะ เป็นอาหารประเภทถั่ว พี่อิ่มจังกินถั่วได้ไหมคะ เนื้อนมไข่ถั่วอยู่ในหมู่ที่เท่าไหร่นะ เป็นหมู่ที่ หนึ่งนะคะ โปรตีนมีประโยชน์ไหมคะ ถ้ามีประโยชน์ก็กินเข้าไปเลย ต่อไปเรามีของมาให้พี่อิ่มจังกินนะคะ อันนี้ก็คือ น้ำอัดลม เราถามพี่อิ่มจังว่าน้ำอัดลมมีประโยชน์ไหมคะ พี่อิ่มจังอาจจะบอกว่าไม่มีประโยชน์เลย ถ้าไม่มีประโยชน์ เพราะมีน้ำตาลเยอะพี่อิ่มจังจะดื่มไหมคะ ไม่ดื่มค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้คือเฟรนช์ฟรายที่โรงเรียนแม่ค้าหน้าโรงเรียนก็มีขายนะ เวลาเราไปกินไก่ทอดเจ้าดังในเมือง ในห้างเราก็จะเจออย่างนี้นะคะ เฟรนช์ฟรายเราก็จะต้องสั่งนะคะ เฟรนช์ฟรายทำมาจากมันฝรั่งมีประโยชน์จริงตัวมันฝรั่ง แต่เขาเอาไปทอด พอเขาเอาไปทอดมันก็จะมีไขมัน ดังนั้นทานได้แต่ไม่ควรทานเยอะนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทานไหมคะ อ๋อ ยังไม่ทาน พี่อิ่มจังบอกไม่เอาดีกว่านะคะ อันต่อไป อันนี้ อันนี้มีประโยชน์มากเลยนะ จริงๆแล้วมีประโยชน์มากเลยนะคะ ใครจะไปรู้ว่าเห็ดมีโปรตีนด้วย เห็ดเป็นผักแต่ทำไมมีโปรตีน เออ เดี๋ยวโตขึ้นเราจะได้เรียนรู้เรื่องเห็ดกันนะคะ ในเห็ดมีทั้งโปรตีนวิตามินและเกลือแร่นะ เพราะฉะนั้นเป็นผักที่มีประโยชน์มากเลย เราให้เห็ดเป็นผักเนาะ เพราะฉะนั้นเป็นผักที่มีประโยชน์มากเลย ควรจะกินนะคะ กินเข้าไปเลย อ่า อันนี้เนื้อสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่ก็มีประโยชน์อยู่ในน้ำด้วยว่ายต้องแดงต้องแดง อันนี้คืออะไรคะ กุ้งนะคะ กุ้งเป็นสัตว์น้ำที่เราสามารถกินได้ แต่เขาบอกว่าในกุ้งมีคอเลสเตอรอลเยอะ ไม่ควรกินเยอะ เพราะฉะนั้นก็กินได้ แต่อย่ากินเยอะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ไม่ควรกินเยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กอยากกิน วันนี้คุณครูอนุญาตให้กินเข้าไปเลย อันนี้เป็นไขมันที่ได้จากสัตว์ เราเรียกว่าชีสนะคะ ชีส เป็นกระบวนการที่เอานมวัวไปหมักไปทำแปรรูปกลายเป็นชีส เป็นการถนอมอาหารของฝรั่งนะ เก็บไว้กินนานๆเนาะ ดังนั้นชีสก็จะมีไขมัน เหมาะกับฝรั่งชาวต่างชาติที่เมืองหนาวๆ แต่เมืองไทยไม่หนาว แต่ถ้าเราอยากกินก็กินได้ แต่ต้องเอามาปรุงอาหาร บางชนิด แล้วนานๆกินทีนะคะ เพราะว่าบ้านเราไม่ได้หนาวจนต้องการพลังงาน ต้องการความอบอุ่นขนาดนั้นนะคะ อ่ะ กินได้ กินได้นะ แต่อย่ากินเยอะนะคะ อันต่อไปเป็นอันสุดท้ายดีกว่า พี่อิ่มจังบอกเริ่มจะอิ่มจริงๆแล้วค่ะ อันนี้คือ นมนะคะ นมสด นมสดมีโปรตีนมีแคลเซียม ทำให้เด็กเจริญเติบโตดี สูงเชียว ดื่มนมเยอะๆเราจะสูง นอกจากจะสูงแล้วร่างกายก็แข็งแรงนะคะ มีกล้ามเนื้อบำรุงกล้ามเนื้อบำรุงสมอง ดังนั้นนมเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ นอกจากน้ำเปล่าแล้วก็คือนมนะคะ ที่ควรจะดื่ม แต่ต้องเป็นนมจืดนะคะลูก ถ้าเป็นนมหวาน นมช็อกโกแลต นมสตรอเบอรี่ นมเปรี้ยว พวกนี้ใส่น้ำตาลผสมนะคะ ดังนั้นเราไม่ควรดื่มน้ำ เอ้ย ไม่ควรกินน้ำตาลเยอะใช่ไหม นมที่ดีที่สุดก็คือนมจืดนะคะ กับนมพร่องไขมันนะคะ อันนั้นน่ะดื่มได้ อ่ะ ดื่มไหมคะนม ดื่มเข้าไปเลย วันนี้ถามพี่อิ่มจังว่าพี่อิ่มจังอิ่มหรือยัง พี่อิ่มจังอิ่มหรือยังคะ อ๋อ พี่อิ่มจังอิ่มแล้ว เพราะอาหารที่พี่อิ่มจังเลือกรับประทานก็คืออาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่ให้ ให้ เอ่อ ให้ประโยชน์เป็นอาหารหลักห้าหมู่ ดังนั้น ถ้าเด็กอยากเจริญเติบโตสมวัยแข็งแรง เด็กต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่และหลากหลาย ไม่กินอาหารชนิดเดียว เพราะฉันชอบอย่างเดียวไม่ได้นะคะ น้องจะไม่ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ และ ต้องเลือกรับประทานอาหาร ต้องรู้จักอ่านฉลาก บางอย่างเราอยากกิน กินได้จริง แต่อย่ากินเยอะ อย่ากินบ่อย เพราะบางอย่าง อาจจะมีประโยชน์น้อยมากๆนะคะ กินแค่อิ่มเฉยๆ ดังนั้นคุณครูคิดว่านักเรียนของครูจะสามารถกินอาหารที่มีประโยชน์ เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ได้ และรู้ว่าอาหารชนิดใด ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะคะ วันนี้คุณครูกับพี่อิ่มจังขอลาไปก่อนค่ะ เด็กๆดูแลสุขภาพและเจริญเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ